ชาวสวนส่วนใหญ่เลยตอนนี้นะครับกำลังประสบพบเจอกับปัญหาใบร่วงเยอะนะครับผมมีลูกแล้วใบโกนใบแก่ร่วงนะครับใบเป็นยอดไม้กวาดนะครับผมลูกทุเรียนก็มีขนาดที่เล็กแกนไม่โตไม่สวยนะครับผมแล้วก็มีปริมาณลูกหลงเหลืออยู่น้อยนั่นเองนะครับผมแล้วปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยชาวสวนที่เจอปัญหาเหล่านี้นะครับผมมักจะใช้ปุ๋ยสูตรผิดนั่นเองแล้วหลายท่านก็สงสัยว่าทำไมใบทุเรียนถึงร่วงได้ไปเกี่ยวอะไรกับปุ๋ยนะครับผมคืออย่างนี้ครับ กราบสวัสดีครอบครัวเกษตรรับทราบทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้มาพบกับน้องก้องอีกเช่นเคยเลยนะครับผมที่สวนน้องก้องเหมือนเดิมเลยนะครับผมวันนี้นะครับผมชาวสวนหลายท่านเนี่ยก็ได้มีการตัดลูกไปบ้างแล้วบางส่วนก็ตัดไปเยอะแล้วนะครับผมเลยจะมาบอกว่าหลังตัดลูกไปแล้วเนี่ยเราควรจะรู้อะไรบ้างนะครับผมเพราะว่า ต่อไปเนี่ยหลังจากตัดลูกแล้วเนี่ยเราก็จะถึงขั้นในช่วงที่ทำใบสะสมอาหารถูกต้องไหมครับผมวันที่ผ่านๆมานะครับผมก็ได้มีโอกาสไป ตรวจสอบปัญหาของชาวสวนหลายท่านเป็น10 สวนเลยครับผมผลปรากฏว่าชาวสวนส่วนใหญ่เลยตอนนี้นะครับกำลังประสบพบเจอกับปัญหา มีลูกแล้วใบร่วงเยอะนะครับผมมีลูกแล้วใบโกนใบแก่ร่วงนะครับใบเป็นยอดไม้กวาดนะครับผมแล้วก็ลูกทุเรียนก็มีขนาดที่เล็กแกนไม่โตไม่สวยนะครับผมแล้วก็มีปริมาณลูกหลงเหลืออยู่น้อยนั่นเองนะครับผมปัญหาเหล่านี้นะครับผมเราที่จำเป็นจะต้องเตรียมเพื่อไม่ให้ปีหน้าเกิดปัญหาเหล่านี้นะครับเราจะต้องเตรียมตั้งแต่ช่วงทำใบสะสมอาหารไปเลยนะครับผมเนาะแล้วปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยชาวสวนที่เจอปัญหาเหล่านี้นะครับผมมักจะใช้ปุ๋ยสูตรผิดนั่นเอง ใช้ปุ๋ยสูตรผิดยังไงบ้างก็คือว่าช่วงทำใบสะสมอาหารเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับผมที่กว่าที่จะมาเป็นดอกเป็นลูกเนี่ยเขาก็ได้ใส่เป็นตัว633มา933หรือ1233นะครับผมซึ่งปุ๋ยเหล่านี้นะครับผม ก็มันไม่ได้ตรงสเปคกับต้นทุเรียนนะครับผมต้นทุเรียนเนี่ยนะครับผมมีนักวิจัยหลายท่านก็นำไปพิสูจน์กันแล้วนะครับผมว่าในเปลือกทุเรียนเนื้อทุเรียนเมล็ดทุเรียนแล้วก็ใบทุเรียนนะครับผม จะประกอบไปด้วยโพแทสเซียมที่มากที่สุดนะครับผมรองลงมาก็ไนโตรเจนแล้วก็น้อยที่สุดเลยก็คือตัวฟอสฟอรัสนั่นเองนะครับผมซึ่งตี ratio ปุ๋ยออกมาเป็น3 1 4ไนโตรเจน3ฟอสฟอรัส1และก็โพแทสเซียม4นะครับซึ่งตีออกมาเป็นสูตรปุ๋ยก็คือ15 5 20นะครับหรือ15 5 25นะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับในช่วงที่เราจะทำใบใส่ปุ๋ยนะครับทางดินเนี่ยนะครับเน้นย้ำเลยเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะครับผมให้ใส่ปุ๋ยสูตรเดียวเท่านั้นเลยก็คือตัว15 5 20เท่านั้นยาวๆไปเลยนะครับผมแล้วใส่ให้บ่อยๆใส่น้อยๆแต่บ่อยครั้งนะครับผม15 5 20เลยไม่ต้องไปเอาสูตรเสมอมาไม่ต้องไปเอาปุ๋ยที่มีไนโตรเจนเยอะมานะครับ15 5 20ใส่น้อยๆแต่บ่อยครั้งตัวนี้ดีเยี่ยมแน่นอนนะครับผมแล้วจะทำให้ ใบทุเรียนของทุกท่านเนี่ยมันไม่เกิดอาการหลุดร่วง และลูกทุเรียนของท่านเนี่ยไม่ได้เกิดอาการที่แบบว่าลูกร่วง เยอะจนเกินไป แล้วก็ไม่ทำให้ลูกบิดเบี้ยว ลูกเล็ก ลูกแกนนะครับผมปัญหาเหล่านี้จะลดปริมาณน้อยลง หรือไม่เกิดขึ้นเลยนะครับผมแล้วหลายท่านก็สงสัยว่าทำไมใบทุเรียนถึงร่วงได้ไปเกี่ยวอะไรกับปุ๋ยนะครับผมคืออย่างนี้ครับ เมื่อต้นทุเรียนของทุกท่านเนี่ยมีลูกเรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกต้องการอะไรครับผม ลูกก็ต้องการ สารอาหารเหมือนกันนะครับผมแล้วโอเค ลูกต้องการสารอาหารเนี่ยลูกก็ไปดูที่ รากทุเรียนรากทุเรียนมีปุ๋ยที่มันต้องการหรือเปล่าปรากฏว่า ชาวสวนท่านนั้นเนี่ยใส่ 633 หรือว่า 933 มาเนี่ยแต่ว่าลูกทุเรียนต้องการตัว โพแทสเซียมที่เยอะมาก แต่ว่าในดินเนี่ยมี 933 633 เนี่ย แล้วเขาก็จะดึงเลยครับเขาก็ดึงไปเท่าที่มีครับผมซึ่งมีน้อยมากเพราะว่าใส่แค่ 633 933 นะครับแทนที่จะไปใส่ 15 5 20 นะครับผมเขาก็จะดึงได้แค่นั้นแหละครับผม แน่นอนว่าลูกทุเรียนไม่พอต่อการเจริญเติบโตแน่นอนนะครับเขาก็กลับมาดึงที่อะไรครับ ที่ใบทุเรียนนั่นเองนะครับผม เมื่อใบทุเรียนนะครับผมใบทุเรียนผมต้องขอบอกก่อนเลยว่าเป็น ถ้าใบแก่ทุเรียนเนี่ยเป็นใบที่แบบว่าคอยให้สารอาหารตามจุดต่างๆ ที่ต้องการสารอาหารนะครับผมเช่น ใบอ่อนแตกออกมาเขาก็ต้องการสารอาหารในการเจริญเติบโต เพื่อจะเป็นใบแก่และก็สังเคราะห์แสงได้นะครับแล้วก็ลูกทุเรียนเนี่ยจะต้องการสารอาหารเพื่อการเจริญเติบโตเหมือนกันนะครับผมแน่นอนว่ามีพ่อครัวอย่างใบแก่นะครับผมเขาก็จะส่งสารอาหารต่างๆเหล่านี้เนี่ยไปยังจุดต่างๆที่ขาดหรือว่าต้องการได้นะครับผมเนาะ เขาก็ใบชุดนั้นเนี่ยก็จะส่งไปที่ลูกนะครับผมส่งไปที่ลูก เมื่อลูกดึงสารอาหารจากใบจนหมดเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะครับใบก็จะเริ่มเหลืองนะครับใบก็จะเริ่มเหลืองแล้วก็ทิ้งออกมาเรื่อยๆนะครับผมทิ้งใบออกมาเรื่อยๆนะครับผมใบเหล่านี้ก็ถูกดูดสารอาหารไปหมดแล้วนะครับผมทิ้งออกมาเรื่อยๆออกมาเรื่อยๆจนใบเนี่ย แก่เนี่ยเหลือน้อยหรือใบโกะนั่นเองนะครับผม สรุปนะครับผม ลูกทุเรียนเนี่ยไปหาสารอาหารทางดิน แล้วมีไม่พอต่อความต้องการของลูกนะครับผมเขาก็กลับมาดึงที่ใบทุเรียนนะครับผมแล้วใบทุเรียนก็ให้สารอาหารจนหมดสิ้นสุดชีวิตเขาแล้วเนี่ย ให้จนหมดแล้วเนี่ยนะครับผมเขาเลยหลุดร่วงไปนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับในช่วงสะสมอาหารเนี่ยเราต้องเตรียมต้นให้ดีเลยนะครับผมเตรียมต้นในเรื่องของปุ๋ยเนี่ยต้องใส่เป็นเรโชที่ต้นทุเรียนชอบก็คือ 15 5 20 นะครับผมอีกเรื่องนึงที่จะทำให้ใบร่วงได้ก็คือว่าการแตกใบอ่อนนั่นเองนะครับ ทำไมบางต้นแตกใบอ่อนแล้วใบแก่ไม่ร่วงทำไมบางต้นแตกใบอ่อนแล้วใบแก่ร่วงคืออย่างนี้ครับผมใบอ่อนเหมือนกันเลยเหมือนกับลูกเลยครับใบอ่อนเวลาเติบโตมาเนี่ยเขาจะต้องการสารอาหารเหมือนกันนะครับผมถ้าเราใส่ปุ๋ยผิดสูตรเนี่ยนะครับผมที่ไม่ใช่ 15 5 20 เนี่ยนะครับไปใส่สูตรอื่นเนี่ยนะครับผมล้วงนะครับใบอ่อนเวลาแตกเนี่ยเขาก็จะไปดูที่รากเหมือนกันนะครับว่ามีสารอาหารที่เขาต้องการพอไหมโอเคไม่พอ เขาก็จะดึงจากใบรุ่นพี่นั่นเองนะครับผมซึ่งทำให้ใบรุ่นพี่เนี่ยส่งอาหารให้กับใบรุ่นน้องเนี่ยไปจนหมดแล้วนะครับผมเขาก็จะหลุดร่วงนั่นเองทำให้เกิดอาการที่แบบว่าแตกใบอ่อนออกมาใบแก่หลุดร่วงแตกใบอ่อนออกมาอีกใบเก่าก็หลุดร่วงอีกไปซ้ำๆไปเรื่อยๆจนต้นเนี่ยเสียความสมบูรณ์แล้วก็เสียชีวิตลงไปในที่สุดนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับปุ๋ย15ให้10เนี่ยช่วงทำใบกับช่วงสะสมอาหารเนี่ยสำคัญอย่างมากเลยนะครับผมก็ถ้าใส่ปุ๋ยสูตรอื่นเนี่ยผมก็ไม่รับประกันเนาะว่ามันจะดีหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าจากงานวิจัยจากงานอะไรต่างๆมาแล้วเนี่ยผลสรุปไปแล้วเนี่ย314เนี่ย ratio นี้เนี่ยดีที่สุดครับผมอาจจะไม่ได้ใช้เป็น15ให้10ก็ได้อาจจะใช้เป็น15ให้25ก็ได้8 42ก็ได้เหมือนกันนะครับผมที่ว่าเน้นไปที่ตัวหลังสูงนะครับผมสูงสุดนะครับแล้วก็ตัวหน้ารองลงมานะครับผมแต่ไม่ได้น้อยสุดนะครับ ตัวที่น้อยสุดก็คือตัวกลางนั่นเองก็คือตัวฟอสฟอรัสนั่นเองนะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมในช่วงทำใบสะสมอาหารเนี่ยสำคัญมากเลยนะครับผมต่อไปนี้ต้องระวังกันด้วยนะครับก็ที่ใบร่วงเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับเชื้อราหรอกครับผมเชื้อราอีกอย่างหนึ่งนะถ้าเชื้อราเนี่ยใบมันจะเหลืองร่วงทั้งนอกทั้งใบนอกและใบในนะครับผมแต่ว่านี่คือใบยังเขียวสดอยู่นะครับใบยังเขียวอยู่แต่อาจจะไม่สดแหละแต่ก็ใบเกิดอาการร่วงเยอะนะครับแล้วพอไปดูว่าโอ้ลูกก็โอเคนะครับมีลูกนะครับทำให้ สันนิษฐานได้ว่าลูกเนี่ยแย่งอาหารจากใบจนหมดแล้วนะครับเพราะว่าเราใส่ทางดินไม่เหมาะสมนั่นเองเนาะก็ข้อมูลสาระวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมอยากจะมาพูดก่อนที่เราจะเริ่มสะสมอาหารกันในปีหน้ากันนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube เกษตรรับทราบด้วยนะครับผมคลิปนี้ผมขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่รับชมจนจบคลิปนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ